ก่อนจะมาเป็นพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระคู่บ้านคู่เมืองชาวนครปฐม เมื่อ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีก่อน ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รัชกาลที่ หก ทรงพบเศียรพระ พระหัตถ์และพระบาทอย่างละส่วน ณ วัดเขาใหญ่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย และได้อัญเชิญมายังพระนครเพื่อบูรณะ หล่อองค์ขึ้นใหม่ด้วยทองเหลือง เมื่อแล้วเสร็จได้อัญเชิญมาประดิษฐานณองค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งการขนส่งเป็นไปด้วยความยากลำบาก ต้องแยกส่วนต่างๆมา แล้วได้นำมาประกอบกันจนแล้วเสร็จ ในวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เลยถือว่าวันนี้เป็นวันเกิดพระร่วง ประวัติความเป็นมาเต็ม พระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตทรรโมภาสมหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตร ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็น สมเด็จพระยุพราชเสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือได้ทอดพระเนตร พระพุทธรูปโบราณเป็นอันมากแต่มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่เมืองศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย กอบด้วยพระลักษณะงามเป็นที่ต้องพระราชหฤทัย แต่ชำรุดมากเหลืออยู่แต่พระเศียร พระหัตถ์และพระบาทจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญลงมากรุงเทพมหานครแล้วให้ช่างปั้นสถาปนาขึ้นมาบริบูรณ์เต็มพระองค์ และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีเททองหล่อขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานคร พระร่วงโรจนฤทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั่วไปชื่อเต็มก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตทรรโมภาสมหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตรตามประกาศกระแสพระบรมราชโองการ ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก แต่ประชาชนทั่วไปจะเรียกว่าหลวงพ่อพระร่วงหรือพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระร่วงโรจนฤทธิ์มีขนาดความสูงวัดจากพระบาทถึงพระเกศ เจ็ดจุดสี่สอง เมตร หรือราว สิบสอง ศอก สี่ นิ้วเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติศิลปะแบบสุโขทัยประทับยืนอยู่บนฐานโลหะทองเหลืองลายบัวคว่ำบัวหงาย ทำวงพระพักตร์ตามยาวพระหนุเสี้ยมนิ้วพระหัตถ์และพระบาทไม่เสมอกันห้อยพระหัตถ์ซ้ายลงข้างพระวรกาย แบฝ่าพระหัตถ์ขวายกตั้งขึ้นยื่นออกไปข้างหน้าระดับพระอุระเป็นกิริยาห้ามมีพระอุทรพลุยออกมาห่มจีวรบางคลุมแนบติดพระวรกายบ่ายพระพักตร์สู่ทิศเหนือทำด้วยโลหะทองเหลืองหนักหนึ่งร้อยหาบ การอัญเชิญพระร่วงโรจนฤทธิ์เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จำเป็นต้องแยกชิ้นมาและมาประกอบเข้าด้วยกันที่จังหวัดนครปฐมแล้วเสร็จเป็นองค์สมบูรณ์เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแป ด หลังจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตแล้วตามความในพระราชพินัยกรรมของพระองค์ระบุว่าให้บรรจุพระบรมราชสรีรางคารของพระองค์ไว้ใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ที่องค์พระปฐมเจดีย์ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จึงได้ทำพิธีบรรจุพระบรมราชสรีรางคารณใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ตามพระประสงค์ทุกประการ